ต่อจากพี่เป้นะฮะเมื่อกี้คุยกันแล้วพี่เป้อัปเดตเรื่องของโควิด -19 นะตอนนี้ประเทศไทยก็ล่าสุดสาธารณสุขประกาศแล้วนะว่าเพิ่มอีก 6 คนนะครับรวมเป็นตอนนี้ 59 คนแต่ว่าถ้าเกิดนับในทั่วโลกเนี่ยยังถือว่าไทยก็ยังควบคุมได้ดีอยู่นะฮะเพราะว่าอย่างหลายประเทศอย่างโซนอิหร่านเกาหลีโซนนั้นนี่คือเพิ่มขึ้นเร็วมากๆในขณะที่จีนก็ตอนนี้เริ่มที่จะลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็หวังว่า แนวโน้มข้างหน้าก็น่าจะลดลงเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีกันด้วยแต่ว่าวันนี้ด้านนอกอากาศร้อนมากๆฮะแค่เดินทางมาเมื่อกี้นี้โอ้โหคือเหงื่อเต็มแต่ว่าพอขึ้นมาข้างบนเนี้ยหนาวมากอีกสักพักน่าจะต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วเหมือนกันนะครับทักทายกันมาได้นะฮะที่แอปพลิเคชัน A-Time Online นะครับขอเพลงมาได้วันนี้อยู่ด้วยกัน2ชั่วโมงฮะ ติดแฮชแท็กกันด้วยบอกว่าคอนเสิร์ตเลื่อนบอกเพื่อนด้วยนะ
อา
<laughs> พี่เป้ยังอยู่
<chuckles> ยังอยู่ในนี้เพราะว่าวันนี้เรามีการรับมอบไง
ใช่วันนี้มีการรับมอบนะฮะเป็นการมอบเงินจาก Green Concert นะฮะครั้งที่แล้วเดือนกันยายนมอบกับให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติเป็นล้านเหมือนกันเอาไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆอ่ะเป็นข่าวดีๆที่นำมาฝากกันอ่ะชั่วโมงนี้พอดีคิดธีมเพลงมาแล้วฮะอยากจะให้ส่งเพลงกันเข้ามาเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความจำดีกว่าความจำก็คือความจำที่ไม่ลืมสักทีเพราะฉะนั้นธีมเพลงในวันนี้ก็คือทำอย่างไรก็ไม่ลืมเธออ้าว ใครมีเพลงอะไรที่อยากจะแนะนำส่งกันมาได้ที่แอปพลิเคชัน A-Time Online นะครับ เธอเก่งจาก Jetset'er นะฮะเป็นเพลงที่เวลาใครชมว่าเราเก่งเรามักจะชอบใช่ไหมแต่เวลาถ้าเกิดเจอชมว่าเก่งแบบเนี้ยน่าจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะฮะต้องบอกว่าตั้งแต่ที่บอกธีมเพลงไปเนี่ยสองเพลงแรกที่คนขอกันมาเยอะมากๆก็คือภาพจำกับเธอเก่งนะฮะอาจจะเพราะว่าโดนๆตรงๆเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายเพลงนะมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่นานพอสมควรแล้วแต่ว่าทุกวันนี้แคนเชื่อว่าหลายคนก็ยังร้องกันได้อยู่ฮะ ธีมเพลงที่บอกว่าทำยังไงก็ไม่ยอมลืมเธอเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้มีแต่เรื่องร้ายๆเรื่องที่แบบไม่อยากจำนะบางคนก็อยากจะจำเรื่องราวเหล่านี้ไว้แต่ว่าบางทีมันก็ลืมไปนะฮะมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ความจำสั้นแต่รักฉันยาวนะฮะเพลงนี้ฟังทีไรก็รู้สึกว่าบางทีเราก็อยากจะจำความทรงจำดีๆนี้ไว้ให้ได้ตลอดไปเหมือนกันฮะ จะต้องมีเพลงประจำนะมีเพลงประจำที่เปิดแล้วเราก็ต้องแบบมองหน้าเพื่อนจำหน้ากันไว้และเพลงพวกนี้ก็จะอยู่ในความทรงจำนะฮะนอกจากเพลงกว่าจะรักของ XYZ แล้วเนี่ยยังมีอีกหลายเพลงนะวันนี้มี2เพลงมาให้พวกเราได้ย้อนความทรงจำนะไปนึกถึงอดีตในตอนที่อาจจะจบม.6 หรือว่าจบมหาลัยอ่ะลองดูฮะ